สามก๊กมีบทเรียนเป็นร้อยเป็นพัน แต่ถ้าจะกลั่นเอาเฉพาะบทเรียนสาย dark ที่โลกสวยไม่ได้สอนคุณ คัดเน้นๆจาก 50 บทเรียนให้เหลือ 10 ข้อที่คมที่สุด อ่านจบแล้วมองโลกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จัดไปครับ เปิดตำราสามก๊กฉบับ Anti โลกสวย 10 บทเรียนโคตรจริงที่โรงเรียนไม่ได้สอน เคยได้ยินใช่ไหมครับ สามก๊กสอนให้ซื่อสัตย์ให้มีคุณธรรม blah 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 นั่นคือบทเรียนฉบับแสดงหน้าเวที แต่วันนี้เราจะพาไปดูบทเรียนหลังเวทีที่โลกสวยไม่เคยบอกคุณ นี่คือบทเรียนจากมุมมองของโจโฉและสุมาอี้ ไม่ใช่จากมุมของเล่าปี่ในอุดมคติ 1. ความชอบธรรมคือเครื่องมือไม่ใช่ความจริง โลกสวยสอนว่าจงเป็นคนดีมีคุณธรรม แล้วสิ่งดีๆ จะตามมาเอง สามก๊กสอนว่าจงหาเรื่องราวดีๆ มาสนับสนุนการกระทำของคุณ โจโฉไม่ได้ล้มราชวงศ์แต่เชิดชูฮ่องเต้เพื่อทำให้ทุกคำสั่งของตัวเองชอบธรรม เล่าปี่ไม่ได้อยากได้เมือง แต่จำเป็นต้องทำเพื่อฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่น สรุปคือ คอนเทนต์ต้องดี story ต้องโดน การกระทำของคุณจะถูกหรือผิดขึ้นอยู่กับว่าคุณเล่าเรื่องเก่งแค่ไหน 2. เพื่อนแท้ไม่มีจริง มีแต่ผลประโยชน์ที่ตรงกันชั่วคราว โลกสวยสอนว่ามิตรภาพคงอยู่ตลอดไป สามก๊กสอนว่าไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร เล่าปี่กับซุนกวนจับมือกันต้านโจโฉที่ศึกเซ็กเพ็กอย่างหวานชื่น แต่พอหมดภัยจากโจโฉก็หันมาฆ่ากันเองเพื่อแย่งเมืองเกงจิ๋วทันที บทเรียนคือ พันธมิตรจะคงอยู่ตราบเท่าที่ยังมีศัตรูร่วมกัน หรือผลประโยชน์ร่วมกันเท่านั้น พอหมดปุ๊บก็ตัวใครตัวมัน 3. ความอดทนไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการรอเชือด โลกสวยสอนว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น สามก๊กสอนว่า ความสำเร็จอยู่ที่คนที่อึดกว่าต่างหาก ซูมาอี้คือตัวอย่างที่ชัดที่สุด เขาทนให้ขงเบ้งส่งชุดผู้หญิงมาเย้ยหยัน แกล้งป่วยเป็นคนแก่เลอะเลือนหลอกโจซองเป็น10 ปี เขาทนทุกอย่างเพื่อรอวันที่คู่แข่งทุกคนตายหรือประมาท แล้วเขาก็ลุกขึ้นมากินรวบทั้งแผ่นดิน การนิ่งไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการสะสมพลังและรอจังหวะปิดเกม 4. คนเก่งมีไว้ใช้งาน คนภักดีมีไว้ปกป้อง โลกสวยสอนว่าจงเป็นคนเก่งและคนดี สามก๊กสอนว่าแยกให้ออก โจโฉรู้ดีว่าลิโป้เก่งที่สุดในปฐพี แต่ก็พร้อมจะหักหลังทุกคน เขาจึงใช้ลิโป้เป็นเครื่องมือ แต่ไม่เคยไว้ใจ ในขณะที่คนอย่างเข้าทูอาจไม่ได้ฉลาดเท่ากุนซือ แต่ภักดีชนิดยอมตายแทนได้ โจโฉจึงเก็บไว้ข้างกาย บทเรียนคือ คนเก่ง talent กับคนไว้ใจได้ loyalty ไม่ใช่สิ่งเดียวกัน ผู้นำที่ฉลาดจะใช้คนเก่งสร้างผลงาน แต่จะให้คนที่ไว้ใจได้คุมตำแหน่งสำคัญ 5. อารมณ์คือจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุด โลกสวยสอนว่าจงเป็นตัวของตัวเองอย่างภาคภูมิใจ สามก๊กสอนว่าศัตรูจะใช้อารมณ์ของคุณมาทำลายคุณเอง Guan Yu พังเพราะความหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรี เตียวหุยตายเพราะความใจร้อนเฆี่ยนตีลูกน้อง อ้วนเสี้ยวแพ้เพราะความลังเลตัดสินใจไม่ได้ โจโฉยั่วให้เตียวซิวโกรธเพื่อชิงเมือง ทุกอารมณ์ที่คุมไม่ได้ คืออาวุธที่ศัตรูจะหยิบไปใช้ทิ่มแทงคุณ 6. ภาพลักษณ์สำคัญกว่าความสามารถในบางครั้ง โลกสวยสอนว่าทำงานให้ดีที่สุดก็พอ สามก๊กสอนว่าให้คนเชื่อว่าคุณดีที่สุดต่างหาก เล่าปี่อาจจะไม่ได้มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันในช่วงแรก แต่ภาพลักษณ์ของผู้มีคุณธรรมทำให้ยอดคนอย่างขงเบ้งยอมมาร่วมงานด้วย การตลาดส่วนบุคคล personal branding คือสิ่งที่ทรงพลังที่สุด คุณไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุด แต่คุณต้องทำให้คนที่สำคัญใคร เชื่อว่าคุณคือคนที่ใช่ 8. บางครั้งแพ้ก็จำเป็น โลกสวยสอนว่าจงรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเอง สามก๊กสอนว่าผู้นำต้องรู้จักหาทางลง เมื่อเสบียงขาดแคลนจนทหารเริ่มไม่พอใจ โจโฉแก้ปัญหาโดยการยืมหัวนายทหารฝ่ายเสบียงมาประหาร แล้วบอกว่าคนนี้ยักยอกเสบียง ทหารก็พอใจและมีกำลังใจรบต่อ นี่คือความจริงอันโหดร้ายว่าบางครั้งเพื่อรักษาเป้าหมายใหญ่ การเสียสละส่วนน้อยหรือโยนความผิดให้ใครสักคน ก็เป็นทางเลือกที่ผู้นำต้องใช้ 8. ข้อมูลคืออาวุธที่คมที่สุด โลกสวยสอนว่าความรู้คือพลัง สามก๊กสอนว่าข้อมูลวงในต่างหากคือพลัง ฝ่ายไหนที่รู้ความเคลื่อนไหวของศัตรู รู้ว่าใครไม่พอใจใคร รู้ว่าเสบียงศัตรูจะหมดเมื่อไหร่ ฝ่ายนั้นแทบจะชนะไปกว่าครึ่ง กลยุทธ์เมืองว่างของขงเบ้งสำเร็จได้เพราะเขารู้นิสัยของสุมาอี้ว่าเป็นคนขี้ระแวง การมีข้อมูลที่เหนือกว่าสำคัญกว่าการมีทหารที่มากกว่า 9. ทำงานหนักอาจไม่นำไปสู่ความสำเร็จ แต่จะนำไปสู่สุสาน โลกสวยสอนว่าทุ่มเททำงานหนักแล้วจะประสบความสำเร็จ สามก๊กสอนว่าทำงานหนักเกินไปก็ตายเปล่า ขงเบ้งคืออัจฉริยะที่เก่งที่สุดคนหนึ่ง แต่เขาทำงานทุกอย่างด้วยตัวเอง แบกรับทุกเรื่องไว้คนเดียว ไม่ยอมพักผ่อน สุดท้ายก็ทำงานหนักจนอากรากเลือดตายไป ก่อนจะทำความฝันให้สำเร็จ บทเรียนคือ รู้จักขีดจำกัดของตัวเอง และรู้จักปล่อยวางมอบหมายงานให้คนอื่นทำบ้าง Delegate ไม่มีใครเก่งพอจะทำทุกอย่างคนเดียวได้ 10. สุดท้ายไม่มีใครเป็นผู้ชนะที่แท้จริง โลกสวยสอนว่า ความดีชนะความชั่วและมีความสุขตลอดไป สามก๊กสอนว่าทุกอย่างเป็นเพียงเรื่องชั่วคราว โจโฉพยายามแทบตาย เล่าปี่ดิ้นรนทั้งชีวิต ตระกูลซุนรักษากังตังไว้อย่างเหนียวแน่น แต่สุดท้ายคนที่ได้ครองแผ่นดินคือตระกูลสุมาที่เป็นตาอยู่ แล้วราชวงศ์จิ้นของตระกูลสุมาก็อยู่ได้ไม่นานและล่มสลายในที่สุด บทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคืออำนาจเป็นสิ่งไม่จีรัง ทุกการต่อสู้ดิ้นรน สุดท้ายก็จะถูกคลื่นลูกใหม่ของประวัติศาสตร์ซัดกลบไปอยู่ดี นี่คือ 10 บทเรียนจากสามก๊กฉบับเข้มข้น ที่สอนให้เรามองโลกตามความเป็นจริง ไม่ได้สอนให้เราเป็นคนชั่ว แต่สอนให้เราฉลาดพอที่จะไม่เป็นเหยื่อในเกมของคนอื่นครับ